สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับกลับมาอีกครั้งครับกับการจับโปเกมอนครับภายในเวลา สิบห้า นาทีแล้วมา battle กันนะครับวันนี้ครับเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษอีกท่านหนึ่งนะครับที่หลายๆคนรอคอยนะครับก็คือเพนกวิ้นฮัทครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีฮะ
หลายๆคนอยากจะดูนะฮะมา
แม่
battle กับผมกับในรายการนี้มาก <laughs> ซีรีส์นี้เลย
ผมก็อยากดูอยากดูตัวเองเล่นเหมือนกันนี่แหละ คือผมอะไปดูคุณ
<laughs>
ผมไปดูคุณตีกับดังโงเหมียวมาแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันบันเทิงมาก ซีรีส์นี้
อื มกฎกติกาในวันนี้เราจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเพื่อเกิดความสมดุลนะครับเอาละฮะเราจะมีเวลาทั้งหมด สิบห้า นาทีครับในการจับโปเกมอนนะครับซึ่งก็จะมีโปเกบอลให้ครับแล้วก็มีมาสเตอร์บอลให้ทั้งหมด สิบ ลูก ทุกครั้งที่จับโปเกมอนเสร็จปุ๊บก็ตั้งชื่อด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยก็คือไม่มีการเรียนท่า
อืม
ที เอ็ม Tutor ไม่มีครับแต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาก็คือใช้ Rare Candy ได้ Rare Candy ใช้ได้ต่อเมื่อกับโปเกมอนที่ยังพัฒนาร่างไม่สุดนะครับก็พัฒนาร่างจนถึงแค่เลเวลที่มันเปลี่ยนร่างอย่างเช่นที่ตัวครั้งนี้เปลี่ยนเป็นลิสตอนตอน สามสิบหก ก็หยุดที่ สามสิบหก เท่านั้นนะครับถ้าเท่าไหนก็เท่านั้นนะครับถ้าที่เรียนมาใหม่ก็เป็นผลพลอยได้นะฮะในแต่ละพื้นที่ที่เราจับเนี่ยก็จะจับได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นพอจับเสร็จปุ๊บต้องย้ายที่นะครับ
อืม
แล้วทีมเราเนี่ยจะมี Legendary ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็โปเกมอนมายาเนี่ยกี่ตัวก็ได้นะครับแล้วแต่นะฮะ <laughs>
เราต้องหามายาให้เยอะที่สุดว่างั้นเถอะ
คิดว่ามายาคงไม่เจอเยอะหรอกมั้ง
เฮ้ย อาจจะเจอเยอะก็ได้แหม
<laughs> งั้นพร้อมยังฮะ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
เอาละนะฮะสาม สอง หนึ่ง ไปฮะ
โอเค
อันดับแรกครับไฟล์ก่อนฮะ
บินก่อนเลย ผมไปเมืองแห่งโชคชะตาก่อนเลยแล้วกันครับ ปกติจะเจอเคียโมเมะ เฮ้ย ว้าว
เจอแล้วเหรอ
เฮ้ย เจอแล้วว้าวด้วย
ไวเกินไปแล้วไวเกินไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห เลเวล แบด
คิดสิว่ามันอาจจะมีท่าดีๆก็ได้ฮะ
โชค โชคดีว่าเลเวลไม่มีผล
ตกเปล่าแล้วครับตัวหน้ามา ออก
Hey, that's pretty good.
คือเอาเอาจริงนะ ตอนนี้ผมที่เห็นใน footage ที่ผมกำลังวิ่งเนี่ย ผมไม่ได้วิ่งเองนะ แฟนผมเขาอยาก
อยากไปไหนก็ไปอะฮะ
เขาเขาเขาอยากร่วมด้วยมากเลยเนี่ย เขาเดินให้ผมเนี่ย เขาบอกว่าดวงเขาดีกว่า
เอ้ย
มันดีกว่ายังไงวะเนี่ย <laughs> ผมว่าไม่น่าใช่
เอามา ออกครับตัวสอง
เฮ้ย โอ้โหเขาได้ตัวสองแล้วว่ะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว <laughs> ตัวนี้ไม่ได้
จงเชื่อมั่นในบอลนี้ จงเชื่อมั่น นี่แน่เข้ามาเลย เออ อุ้ยสุดยอด ตึกตึก
เฮ้ยของดีเหรอครับ
อุ้ยสุด
ได้ของดีแน่เลยสุดยอดอย่างนี้
อือหือ
legendary แน่ๆ
เอ้ย ใช่เป็น
เฮ้ย
โปเกมอนในตำนาน ตัวเนี้ยโปเกมอนในตำนาน
Wait a minute. Who are you?
Why the fuck you lying? Why you always lying? Mm, oh my god. Stop your fucking lying.
ทำไมผมเจอไอ้นี่สามรอบแล้ววะ เนี่ย
Another one.
ผมไปเมืองยิมแมลงก่อนแล้ว
โอ้ยยิมแมลงว่ะยิมแมลงจริงเปล่าเอ้ยมันมันออกมาสี่ตัวติดเลยวะไม่มีตัวอื่นเลยเหรอ
Another one.
<laughs> คนที่ไม่ได้ดู challenge ผมจะต้องงง มียิมแมลงเหรอวะภาคนี้
อีกครั้งหนึ่ง
ตรงนี้แหละ
And another one.
เออ นี่
ฮอต
เจอไหมเจอตัวอะไร เฮ้ย
มันไม่ผมผมเจอตัวซ้ำมาห้ารอบแล้วเนี่ย
เจอตัวซ้ำห้ารอบ <laughs> ขอให้โชคดีครับ
แล้วผมไม่เอาไง เปลี่ยนเส้นก็ได้วะ
เอ้า
ไม่เอาแล้ว
ทำไม
ออกมาเยอะเกินไปแล้ว
จะต้องเสียเวลากับอีตัวนี้
เอ้า โอ้ที่อย่างนี้ออก
คุณเจอตัวอะไรครับเนี่ย
มันมันไอ้ตัวใหม่ต้องจับแล้วครับมันดีกว่าตัวที่ผมเจอซ้ำห้าห้ารอบไปฮะบอกเลยเห็นทีมนี้ต้องรู้สึกว่าผมดวงดีเกินไปไหม
เฮ้ย
เฮ้ยข่มก่อนข่มก่อน
ทำไมคุณจะดวงดีตลอดไม่ได้นะ ผมอยากเจอโปเกมอนในตำนานว่ะเขาเขาเขารู้หมดเลยเรายังไม่มีตำนาน เฮ้ย แม่ไม่เจอโปเกมอนในตำนานสักทีบ้าจริงๆ
この味は嘘をついてる味だぜ。ジョルノ・ジョバーナ。
เออจับจับเหอะ
ตอนนี้สี่นาทีสี่สิบห้าแล้วนะฮะ
ผมผมใบ้ให้ผมมีตัวหนึ่งชื่อว่าผมตั้งชื่อว่าหัวชมพู
ครับ หัวชมพู
เออให้เดาเอาว่าเป็นตัวอะไร
หัวชมพูอะไรวะ
หัวหัวชมพูไงไอ้นั่นน่ะหัวชมพูอ่ะ
หัวชมพูผม อะไรวะ
เอ้ยโถอุตส่าห์ใบ้
อ่า
เออไป เจอหน่อยมาเพื่อนเฮ้ย
ของดีของดีเหรอครับ
ว้าวตัวนี้นำพาสู่ชัยชนะเลย
ฮะ
เฮ้ยอือหือ
มีแล้วจะชนะแน่ๆใช่ไหม
ใช่อือหือบอกเลยว่า
ผมผมไม่อยากรู้จริงๆตัวอะไร
เฮ้ยไม่อาจจะไม่ใช่ตัวนั้นหรอกถ้ามันมีท่าไม้ตายแบบที่ผมคิดนะจัดไปยาวๆฮะเอาอะไรดีคิดไม่ออกแล้วแม่งเอาไอ้ไอ้จิมา
เอาชื่อคนมาตั้งแล้วใช่ไหม
เอาชื่อคนมาตั้งนี่แหละ
ผมเองก็ตั้งเป็นชื่อคนแล้วตอนเนี้ย
เออมันง่ายดีอะ
มันมีไอเทมอะไรที่แบบกดเจอโปเกมอนเลยไหมเนี่ยเดินวนในเซิร์ฟไม่เจอที
เออน้ำผึ้งไงน้ำผึ้งไงเรียกได้ปะ
โอ้ น้ำผึ้งเหรอได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้
อ๋อ
ถ้าถ้าใช้ก็ใช้อย่างอื่นได้เลย
เข้า center อีกแล้วแม่งบินมานี่เข้า center ตลอด
ผมได้โปเกมอนที่อ่อนแอที่สุดในเกมแล้ว
อ่อนแอที่สุดในเกม
計画通り。
อ่อนแอที่สุดในเกมเนี่ยคิดไม่ออก แต่ถ้าบอกว่าได้พระเจ้าของเกมอะผมนึกถึงไอ้บีดูฟก่อนเลย
ไม่รู้
ทำไมต้องเสียดายว่ามีตั้งเยอะมาสเตอร์บอลเนี่ย ไป
โอ้ยเวลาสิบห้าทีจับจับไปเลยฮะ
เออ ตัวนี้สี่แต้ม ตัวนี้สี่แต้ม เอาดวงคุณอรพันธ์เข้า เฮ้ยอุ้ยเจอกับดัก
โอ้ย ก็ <laughs> ของดี
แม่ง จะลงทะเลเนี่ยเจอกับดักเลย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มานี่ดีกว่า
Oh my god.
อืม
สุสานดีกว่าภูไอภูเขาเนี่ย
ว้าวว้าวเฮ้ยผมผมเจอตัวใช้ได้อยู่
อ่าตอนนี้เหลือเวลาสองนาทีนะครับ
อุ้ยสองนาทีเหรอ <laughs> ผมว่าได้ตัว
<laughs>
จบแล้วเรียบร้อย
นี่ที่นี่ต้องมีเด็ดสิ ออกมาเถอะ โอ
โอ้
้
ตัวสุดท้ายของผม
ใช่เลย นี่แหละ
นี่แหละเลยว่ะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ตัวสุดท้ายผมจะใช้ได้เหมือนกัน
อ่ะเหลือเวลายี่สิบวิฮะ
อุ้ยผมเหมือน
ผมว่าตั้งชื่อก็หมดเวลาแล้ว
ใช่ตั้งชื่อก็หมดเวลาแล้ว
โอเคครับหมดเวลาแล้วนะฮะ
หมดเวลามา
มาครับ ไหนดูมอนหน่อย
เอ้ย
บอกเลยทีมผมทีมเท่มาก
นี่โอ้โห
<laughs>
โอ้โห เซครอมอีกแล้ว มีเซครอมด้วยครับผมจะทำยังไงครับ
นั่นสินะ
แม่ <laughs>
jirachi บีควีน ใคร
โอ้โหตาย
ฟูจิกิบานนะ อ๋อไอหัวสีชมพูโอ้ยนี่นี่เอง
เออหัวสีชมพูใช่ผมมีหัวสีชมพู ไป let's go
อ่ะมาฮะ
มา ไหนดูซิ
มาสองตัวแรกอะไรฮะ อันนี้บอกเลยบอกเลยผมลงมาเปิดเข้มเลยฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเปิดเข้มเลยเหรอ
<laughs> เปิดเข้มเลยฮะ
ไหนดูซิ
ลีดนี้อีกเหรอ
เฮ้ยเอาเหมือนเดิมนี่แหละ มีโฮะกับเบบี้เรดว่ะ
โอ้
<laughs> ตาย
อืม
เฮ้ยมันคอนเทลลี่ปะเนี่ยมันคอนเทลลี่ปะเนี่ย
ไม่รู้ ผมไม่รู้
อุ้ยถ้าถ้ามันคอนเทลลี่ผมกดจุดทีมันลดเลยนะ
<laughs> เฮ้ยอย่าอย่ามากดผม
เอ้ยไม่ถ้ามันไม่ใช่คอนเทลลี่เดี๋ยวผมไปเพิ่มให้มันไม่เอาด้วยหรอกเขาคงไม่เขาคงไม่ได้จับมาแล้วเป็นแบบคอนเทลลี่ลีฟสตอมมั้ง
<laughs> ดูก่อนครับเอ้ยแม่งหลบได้
Nope. เอาเมกาเดนเอ้ยหลบได้
โอ้ ไม่นะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมเช็ค ability ก่อนมันเป็นแบบว่า หลบได้ในทรายหรือเปล่าวะเนี่ย
เออว่ะท่านี้มันไม่ควรอ้าวเฮ้ยหลบได้อีกแล้วอ้าวหลบสองฟอส
อ้าวหลบ defense เออไอ้หลบสองหลบสองเกิดอะไรขึ้น
ว้าเอ้ยและแต่แต่นกนั่นมันไม่ควรหลบได้ฮะ
เฮ้ยแซนวิวจริงๆบูธ
จริงเหรอ
เปิดเผยเลยอุ้ย เขาช่วยเราไว้
เพราะผมไม่ไม่เคยสนใจเลยสนใจแต่ร่างไอ้เนี่ยไอ้ร่างน้ำแข็งไง
เออเออเออเหมือนเป็นแซนฟอร์สกับแซนวิวป่ะ
โอ้ไม่ไม่โดนครับเฮ้ยเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้ว
เอ้ยหลบได้อีกแล้ว กด กดเข้าไปกดเข้าไปเยอะๆนี่แน่
เฮ้ยบีบเยอะไปแล้วสเลส
เพิ่ม defense
อย่าให้ดูดได้สักทีหนึ่งนะโอ้ขี้อีก โอ้ล็อกไม่โดนฮะ
นี่ slash slash คลิกคลิกง่าย
ตายไปเถอะ
มิสเตอร์เหม็นไม่โดนเลยว่ะ <laughs> มิสเตอร์เหม็นแม่งหนีหมดเลย โปเกมอนในตำนานโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหบันกีรัตครับทีเดียวเลยฮะ
แย่แล้วแย่แล้ว
ไอ้มิสเตอร์เหม็น
จิราวิวัฒน์ว่ะ
กีฬาวิวัฒน์
<laughs> จิราชิจิราวิวัฒน์
คิดชื่อไม่ออกจริงเอาเอาชื่อน้องมา
อืม ไม่ค่อยอยากรอทรายหมดเลยนะ
เออ อยู่ในทราย
เอาว่ามาเสี่ยงครับเสี่ยง โดนสักทีก็ถือว่าคุ้มแล้วเนี่ย
ได้บับ
โดนเถอะ
เขาจะทำอะไร
โอ้ โหไม่โดนเลยอะ
นี่แน่เออแล้วก็
เออ
สวนเข้าไป
บ้าจริง
แล้วก็ครัชคอไม่เข้าเลย
โอ้ย อือหือยังไม่เข้านะฮะ
โอ้ยหลบได้โอ้โหโคตรหลบ หลบจนต้องร้องขอชีวิต
มันเก่งมากเลยอะมันมันเก่งมากตอนมันหลบนี่แหละ
ใช่แล้วแล้วมันได้บับจากมันมันได้บับจากบูธนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่จากใครเลย
เออมาฮะ ไม่ได้เลยฮะพี่ใหญ่ต้องลงนะฮะ
Big Boss The Big Boss
You what?
อือหือ
<laughs> บิ๊กบอสของ
มาแล้ว The Big Boss เหมือน
ทีมฮะ
Big Boss จะรู้ว่าเราเนี่ยไม่มีท่าดินฮะ
<laughs> ไม่งั้นคงตีไปแล้ว
เหมือนเหมือน Big Boss เขาจะรู้แม่กลายเป็นอยู่ในทรายได้ได้บับจากบันกีรัตแล้วแบบโคตรเก่งเลยฮะ
มันมันมันก็เกินไปฮะมันหลบมันหลบได้ทุกช็อตเลยทุก turn เลยเนี่ย
เออมันมัน <laughs> มันยังไม่โดนตีเลยเนี่ย
ใช่
มันแต่มันหลบกดจุดผมไปทีนึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินไปอย่างนี้ก็เกินไป
เอ้ยเขามาเป็น combo เออ Thunderbolt อ่ะ
เดี๋ยวเก็บ เก็บไอ้มิสเตอร์เมนไว้ก่อน
ไม่ใช่หลบกดจุด กดจุดติดหลบ
โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าเฮฟวี่แฮร์ไม่มีผลนะมัน priority อยู่แล้ว
แล้ว
なんだ
นี่
こいつ。
โอ้โหโคตรเบาเลยบ้าจริง
เหมือนเหมือนจะแรงโอ้โหหลบไม่ได้
เออหลบหมดเลยอ๋อมันมันกดจุดแล้วมันมันติดว่าหลบสองระดับด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้บัฟด้วยเหรอไอ้หลบอ่ะ
ใช่ใช่ไอ
บับหลบ
โอ้โหแล้วจะโดนไหมเนี่ย
โดซิโอผมกดจุดไง ได้หลบสองระดับทีเด็ดปะล่ะ
ก็เกินไป
เฮ้ยคนละตัวนะคนละตัวนะ
เอ้ย
แต่ผมติดชาวจริงๆผมผมกลัวไอเซคอมมากเลยมันเป็นตัวที่แบบ
<laughs>
แม่ง
เดี๋ยวพี่
もう
โคตร
แฮว่ะ
一回だ。
เก่งอ่ะอ่าติดเว้ยมาตึบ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  มิสเตอร์เหม็น Thunderbolt ไปแล้ว bye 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 มาหน่อยมิสเตอร์เหม็น
ลาก่อนเก็บไป ก่อน
ตี
ไอ้ท่านี้มันมีผลอะไรไหมเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรป่ะ
อือ มันมีลด defense ครับนี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว พูดปุ๊บก็ออกอ้าวโดนแล้ว
โดนจนได้ว่ะ <laughs> ลด speed ว่ะ
ให้ลด speed เฉย
โอ้ย เฮ้ยผมไม่หลบแล้ว
มันจบแล้ว
บูทบูทผมแนะนำนะเก็บบันกิรัสแล้วปล่อยมาใหม่
อะไรฮะ ไม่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 ปล่อยแม่งตายครับตรงเนี้ย
เฮ้ย
ช่วยตีมันหน่อย
เฮ้ยอะไรวะ ผมว่าปล่อยมาใหม่น่าจะดีนะ
รอทำไมอ่ะ
เออ
โอ้รู้แล้วตัวอะไรโอ้โห
คือคือ เอ้ย บานาน่า เนี่ยบันกิรัสเนี่ยถ้าปล่อยมามันเปิดทรายใช่ป่ะ
ออกไงวะ
ตัวหินถ้าอยู่ในทรายเนี่ยพลังป้องกันเวทมันเพิ่มไงบูธ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ผมว่าโคตรคุ้มเลย
เป็นครั้งแรกที่ผมคิดว่าผมจะปล่อยมันตาย
<laughs>
อืม มีเปล่ามีเมกาเดย์กิกาเดย์มั้ยเนี่ย
ผม เปิดวังวนพายุทรายก็มีนะ
ขอหน่อยฮะสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยไม่ขึ้นหรอกนะนี่นะโยนเมล็ดปุดปิดปุดปิด
โอ้โห
ไป
มะเร็ง is real.
เฮ้ย
เอ้า
เออโอ้ยหลบได้
เอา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 ไปหน้าหลบได้วะ
เอาทำไมบานาน่าหลบได้วะ เออมิดเหนียวแต่มิสเตอร์เหม็นโดนนิดเดียวเอาติด
เอ้าชะงัก
<laughs> ติดชะงักเฉยเลย ปะโถเอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเวลามีไม่มากว่ะชิบหายแล้ว
เอ้ยเอาเซเอาเซเราเราวางแล้วนะ เราวางไว้แล้วนะมามิสเตอร์เหม็นสู้เขามิสเตอร์เหม็นเชื่อมั่นในมิสเตอร์เหม็นเอ้ยบิ๊กบอสบิ๊กบอสไปแล้วส่งอะไรออกมา
ไม่ได้ฮะ
ส่งอะไรออกมา
ทามิยะฮะ
ทามิย่าว่ะ
Are you serious, my bro?
โอ้โหทามิย่า ไม่เข้าเลยครับหันสี่แล้วฮะ
อุ้ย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  แมลงบินแมลงบินลดไปเลย speed น่ะ
จะลดอะไรขนาดไหนวะเนี่ย ไอ้ บันกีรัตสายสายซับว่ะ
เฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ โอ้ก็แรงอยู่เนี่ย
เบาจริง
มาถึงเวลาแล้วฮะ
พี่เขาไม่ค่อยจะมี damage เลย เอ้ย
อืม แรงป่าวะน่าจะแรงมั้ง
สามต่อสองเว้ยแต่ว่ามิสเตอร์เมนของเราเนี่ย ได้บับมามหาศาล
มันเกินไปฮะ
ไซบีมเฮ้ยแตก
ไปบีมฮะ
Hey yo, what the fuck?
เอ้ย
สู้เขา
เฮ้ยมันหนาไปหรือเราตีเบาวะ
โอ้โห หนาจริงๆหนาจริงๆ
เอาโดนคู่ ชะงักคู่ชะงักคู่ชะงักคู่
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอเอ้ย tackle
Tackle what the fuck
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยไม
สแลป่สแลปสแลปนี่นี่นี่เอ้ยคิวได้เหมือนกันปะโทผมว่าผมต้องให้มิสเตอร์เหม็นแบกแล้วแหละคนเดียวที่เขาแบกได้อะมิสเตอร์เหม็นตอนเนี้ย
เบาๆ โอ้โห เอาเรื่องเนี่ย
What did he say?
มิสเตอร์เมนผมกลายเป็นมิสเตอร์เหม็นไปแล้วว่ะ
เรียกเหม็นจนพูดติดปากแล้วเนี่ย
เออกลายเป็น กลายเป็นมิสเตอร์เหม็นไปแล้ว
อ่ะครับท่ามังกรฮะเฮ้ยหลบได้เวน
Nope. เฮ้ยเอ้ยหลบได้มิสเตอร์เหม็น <laughs> มิสเตอร์เหม็นื
อ ม เก็บบานาน่าไปก่อน
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วอะ หนึ่งสองเนี่ยโอ้โหคิด้วย
โอ้นี่คลิบานาน่า ทำไมไม่คีตัวนั้นนะครับ <laughs> ชะงัก
น้องกล้วย น้องกล้วยผมเอ้าโอ้โห เอาแล้ว
เอาล่ะครับ นาที ที่ดีที่สุดครับช่วงเวลานี้นะฮะคือการกระทืบครับ
เอาแล้วเอาแล้วมิสเตอร์เหม็นฝากด้วยนะ
โอ้จะล้มได้นะฮะ
หลบหลีกสองระดับนะ
โดนเอาสี่สิบไปก่อนฮะ
โอ้
สี่สิบเพียวๆหลบได้อีกไหมครับ
ท่านี้แม่ง ท่านี้แม่งโคตรโหดสี่สิบเพียวๆเนี่ย โอ
ไม่มีท่ามังกรท่าอื่นแล้ว
้ไม่เข้าเลยอ่ะ
นี่แหละเบาแค่นี้แหละครับ มันรู้ผลแล้วฮะ
เฮ้ย หลบให้หน่อย
ถ้าตีโดนนะ
มิสเตอร์เหม็นหลบหน่อย
ไม่หลบแล้วพอแล้ว บัฟนี้มาต้องเอาเนี่ยแล้วก็เรตีนะฮะ โดน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้หลบได้เหรอ
เฮ้ยเออต้อง ต้องตีให้ตาย
อย่าบิ๊กบอส โอ้ลดดีอีกแต่ไม่ทันแล้วฮะ
เออมา
ต้อง ต้องตีให้โดนแล้วตอนเนี้ย
มา แล้วที่เหลือนะผมผมจะหลบบันกิรัตเอาให้หมดเลย
บอส เขาเกินไป ต้นเกมหลบมาเยอะแล้วนะน่าจะเหนื่อยแล้วล่ะ
มิสเตอร์เหม็นสู้เขา
เรียบร้อยหรือเปล่า
เอ้ยโอ้โห มันทีละสี่สิบอ่ะ
เออ ทำไมทำไมถึงไม่เอานั่นมาฮะไอหัวชมพูอะ
ไอหัวชมพูมันไม่มีท่าครับ เออมันมันไม่มีท่าเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยตอนแรกเหมือนจะแบกนะ
โอ้ตอนแรกมันแบกเยอะมากครับ
เออจริงๆมันมันก็แบกแหละ <laughs> แหม่มิสเตอร์เหม็นเออ
ทำเอาไอ้จารุด้าผมตีไม่โดนเลยใช้ท่าพืชไปดูดเลือดไม่ได้เลย
เออ พลิ้วสุดๆฮะตั้งแต่ช่วงแรกเลยแม่ไม่รอดครับมิสเตอร์เหม็นของผม
<laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ครับก็จบแล้วนะครับก็เป็นไงบ้างครับพี่วินครับมาเล่นในวันนี้
สนุกมากเอ้ยผมชอบแบบนี้นะเออมันตื่นเต้นดีอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะใช้อะไรด้วยเนอะเฮ้ยผมผมชอบผมชอบวัดดวงอยู่แล้วเออ
<laughs> อืมผมก็ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกันโอเคครับมีอะไรจะฝากไหมฮะ
อ๋อก็โอ้ย ที่อยากจะฝากเลยนะฝากซีรีส์นี้ของ overboot ด้วยนะฮะเพราะว่า ถ้าหากว่ามีคนมาเล่นเยอะๆกว่านี้นี่จะยิ่งสนุกเลยนะครับผม <laughs> เออแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะนี่อยากจะกลับมาเล่นใหม่นะสนุกมากเลยครับอันนี้
เอ้ยเฮ้ยถ้าอยากกลับมาเล่นใหม่เอาให้คลิปนี้ครบแสนวิวครับแล้วมา rematch กันใหม่ฮะ
เอาเอาเอาให้ถึงแสนวิวผมจะได้แก้แค้น <laughs> แพ้อีกแล้วเนี่ย
<laughs>
เป็นล้านวิวแล้วเนี่ยแห่งความพ่ายแพ้
โอเคครับใครที่อยากติดตามพิพิทัศน์ติดตามได้ช่องทางที่ Facebook ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใน YouTube ก็อ่าจะมีอัพบ้างเหมือนกันครับแต่ส่วนใหญ่อยู่ Facebook ครับผม
โอเคครับก็สำหรับวันนี้จบแล้วครับไว้เจอกันใหม่ครับในครั้งหน้านะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ
ครับผม
และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในครั้งหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ